สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเจอกับป้อมซ่าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางต้น ฤาษีผสมนะคะ สายพันธุ์ไชน่าโรสเนาะฝรั่งชื่นชอบมากเลยค่ะพันธุ์นี้ป้อมซ่าก็ตัด ชำแล้วก็แบ่งขยายไปให้หลายเจ้าแล้วนะคะ มีลูกค้าเขาต้องการ เมื่อ2วันที่แล้วก็ สั่งไป3กระถางเล็กๆนะคะ กระถางละ30เนาะอันนี้ป้อมซ่าจะใช้กระถางที่ซื้อมาเมื่อวานเนาะเพราะว่าฤาษีผสมก็ชอบเหมือนกันนะคะเพื่อนๆป้อมซ่าปลูกช่วงซัมเมอร์ไว้ข้างนอกนะคะ เป็นกระถางที่เป็นกระถางใหญ่เลย แล้วปลูกรวมกัน3ต้นเนาะก็ น้องฤาษีผสมเราชอบเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาเปลี่ยนแล้วก็ดูต้นเขาค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็มาเปลี่ยนกระใส่กระถางใหม่เนาะ ก็วันนี้เราจะมาประกอบกระถางกันเลย กระถางที่ให้มาก็จะมีตัวนี้เป็นตัวรองนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนขาใช้รองกระถางนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย น้ำพอเราวางไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆน้ำก็จะไปอยู่ข้างใต้ ตัวฐานนี้นะคะ มันก็จะมีความชื้นขึ้นมาเนาะ ก็เขาจะให้ <coughs> โทษค่ะ เขาจะให้อุปกรณ์ติดมาแล้วก็เรามาประกอบเองเนาะ การประกอบก็ไม่ยาก มันจะเป็น ตัวที่ใส่ท่อนะคะเรียกกระถางออก อันนี้เราก็จะใส่อย่างนี้ลงไปนะคะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ ชุดป้อมซ่าก็สีดำมองก็ไม่ค่อยชัด ตัวนี้นะคะ เสียบไปอย่างนี้ เราสามารถหมุนตัวนี้ออกเพื่อที่จะเติมน้ำลงไปนะคะ ตัวนี้เป็นช่องใช้สำหรับเติมน้ำเนาะ ก็ปิดไว้ นี่นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีหลายแบบหลายทรงให้เราเลือกนะคะ ซึ่งเลือก ตามสไตล์ที่เราชื่นชอบเนาะ เลือกตามรูปแบบของต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะต้นไม้ บางชนิดอาจจะเหมาะกับกระถางทรงสูง ต้นไม้บางชนิดอาจจะเหมาะกับกระถางทรงเตี้ยนะคะ ก็เราก็ไปเลือกซื้อหาตาม ลักษณะของต้นไม้ของเรานะคะ แต่ป้อมซ่าใช้ตัวโคลิอุส อันนี้กับกระถางทรง กลมเตี้ยนะคะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีใบพุ่มที่ แตกออกมามันจะดูสวยงาม ยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆ การเลือกซื้อต้นไม้กับกระถางนะคะเนี่ยค่ะ ก็ถ้าทรงเตี้ยก็ใช้เป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ เป็นส้มเนาะแต่ถ้าทรงกระถางทรงสูงก็ใช้ในลักษณะแบบนี้มันก็จะดู balance กันมันก็จะดูแบบ contrast เข้ากันได้อย่างสวยงามนะคะ ก็ เขามี guideline ให้ดูเนาะเนี่ยนะคะเพื่อนๆอันนี้เขาจะไม่มีลูกตุ้มเนาะแต่เหมือนตัวนี้เขาจะเป็นตัวดัน เนี่ยนะคะ อย่างนี้เราดูตามแบบที่เขาให้มาก็ได้เนาะ อย่างนี้นะคะ ก็เสียบลงตรงนี้ แล้วก็เอาตัวลูกตุ้มนี้เสียบลง ข้างล่าง แล้วก็เหมือนตูดเขาจะมี ช่องที่ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ น้ำเขาก็จะไหลซึมผ่านเข้ามาดันตัวพลาสติกตัวนั้นให้ลูกตุ้มเนี้ย มันสูงขึ้น ถ้าเกิดว่าน้ำเรามีนะคะ ก็เราก็เอาตัวนี้ใส่ลงไป ในรู อย่างนี้นะคะ อันนี้คือจะมองไม่เห็น อันนี้คือไม่มีน้ำเนาะ แต่ถ้ามีน้ำก็มันจะลงอย่างนี้เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการประกอบนะคะ นี่ประกอบไม่ยากเขาจะมีแบบให้ดูเนาะ ถ้าใคร ประกอบไม่เป็นก็ดูตาม คำแนะนำที่เขาให้มา ในกล่องนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนต้น ฤาษีผสมเรากันเลยค่ะ อันนี้ป้อมซ่าจะ คือตัวนี้คือข้อเสียของเขาคือ เหตุผลทำไมที่ไม่ใช้ตัวกระถางสีดำรองก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัว อันนี้อยู่ตรงกลาง เพราะงั้นกระถาง สีดำมันก็เป็นกระถางกลมเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ข้างในนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ ดินลงไปเลย ปลูกลงไปเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่านี่มันเป็นพลาสติก เราสามารถล้างได้ง่ายทำความสะอาดได้ง่ายเนาะ ก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนตัวนี้กันเลย ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดินแล้วก็ เอาตัวน้อง ฤาษีผสมของเราลงไปเลยเนาะ คือรากของเขากำลังเดินสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยไหมเอ่ย เข้ากับตัวกระถางนี้ได้พอสมควร ได้ดีพอสมควร สีชมพูกับสีขาว เลิศ นะคะ ก็จัดทรงให้น้องเขาอยู่ตรงกลางเนาะลำต้นเขาอยู่ตรงกลางนะคะ มันจะได้สวยเนาะเวลาเรามองไป ต้นไม้เราก็จะได้ดูมันอยู่จุดกึ่งกลางนะคะ ที่สำคัญใครเวลาปลูกต้นไม้ให้จัดลำต้นของน้องต้นไม้เราให้อยู่ จุดศูนย์กลางของกระถางนะคะ มันจะทำให้ดู สวยงามเนาะไม่ใช่เบี้ยวไป ด้านใดด้านหนึ่งหรือว่า ไปอยู่ติดอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ให้อยู่ตรงกลางของกระถางเขาจะได้มีความสวยนะคะ โคลิอุสชอบน้ำอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ตอนที่ป้อมซ่าปลูกที่ข้างนอกนะคะน้องก็ชอบน้ำเนาะ หน้าร้อนคือให้น้ำบ่อยมาก ถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้ในบ้านนะคะ ก็ลองเช็คดูเนาะ ถ้าเกิดว่าต้นไม้เราใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ รากเขาเริ่มแน่นก็ต้องทำการเปลี่ยนกระถางเนาะ เพื่ออัพไซส์ กระถางให้น้องเขาได้เจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าเขาจะได้โตขึ้นเรื่อยๆสวยงามเป็นพุ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ากระถางเล็ก แล้ว ต้นไม้เริ่มใหญ่เนี่ย เขาจะเจริญเติบโตไม่เต็มที่เนาะ รากเขาจะแน่น แล้วเขาก็จะไม่มีอาหารภายใน กระถางนะคะ เพราะว่ามีแต่รากเนาะ ป้อมซ่าจะไม่ค่อยกดดินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะไปทำให้ดินเนี่ยแน่น จะใช้ หลักการในการเคาะนะคะ เคาะกระถางให้ดินเขาแบบอันนี้ลง แต่เราจะไม่กดดินลงไป เพราะว่ามันจะแน่นเนาะ เห็นกันไหมเอ่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ก็ง่ายนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้อมซ่าก็จะเอาน้ำมารดลงตรงรูนี้นะคะ เราเปิดรูนี้ออกแล้วก็เอาน้ำรดลงตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ต้นไม้เราก็จะมีความชื้นจากข้างล่าง รากเขาก็จะพยายามหยั่งลงไปเพื่อหาอาหารนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กระถางแบบนี้ดีอย่างหนึ่งคือช่วยให้รากเขา เร่งรากนะคะ เพราะว่ารากเขาจะหยั่งลงไปหาความชื้นข้างล่างเนาะ ทำให้รากเขาเนี่ยยาวเร็วขึ้นนะคะจากการที่ เขาเขียนไว้ใน คำแนะนำมาเนาะ ก็ ป้อมซ่าก็ว่าถือว่าโอเคเพราะว่าจากการที่เรามีกระถางหลายรูปแบบแล้วก็ ปลูกต้นไม้หลายหลายต้นหลายรูปแบบเนาะก็ รู้สึกได้เลยว่ามันก็มีความแตกต่างเนาะรากเขาก็เจริญเติบโตได้ดีพอสมควรคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็ป้อมซ่าจะทำการตัดแต่งกิ่งของ ตัว ฤาษีผสมของเราเพื่อที่จะให้ ต้นฤาษีผสมเนี่ยเป็นทรงพุ่มที่สวยงามเราต้องคอยแต่งกิ่งนะคะแต่ว่าถ้าใครที่จะปล่อยแล้วปล่อยเลยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ จะแต่งเขาให้เป็นเหมือนลักษณะเหมือนต้นไม้ต้นบอนไซหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้เนาะป้อมซ่าก็จะคอยแต่งกิ่งเพื่อให้ทรงพุ่มของเขาเนี่ยมันแน่นพอมันแน่นเสร็จปุ๊บมันจะดูแบบว่า เห็นแต่ใบของต้นฤาษีผสมนะโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าป้อมซ่าไม่ได้ มีวันที่ลงคลิปวันประจำที่ลงคลิปเนาะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปก็คือกด กระดิ่งไว้แล้วก็เกิดป้อมซ่าอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ